อาลุงแม่밍ลาบาสวัสดีทุกท่านนะคะยูจวาพิชญาเชียรจิโรชิมวันในวันเนาะขอบพระคุณพระเจ้ามากลายาบดงงานขึ้นไปเด็ดด้วจิโรชิมวันเน่โรติมาชีดเสียาสมาริย่าสุดดังกมดเลยจีรุตมาเร่โเชิงไปเด็ดด้วยพิชขอบพระคุณพระเจ้าที่ให้เวลามาแบ่งปันกับพี่น้องที่นี่แล้วก็ขอบพระคุณขอบพระคุณพ,พี่น้องที่นี่ด้วย ให้โอกาสหน่วยมากหน่วยงัดเตเตခแมเอ่อเฉียပြည့်แจงဘတ်ကတော့တမန်တော်ခန်း66ခန်းငယ်25ဖြစ်ပါတယ်တမန်တော်ခန်း66ငယ်25 25ဒီကောင်းရန်အချိန်နိုင်ပေါ်လူနေတီလာတို့သည်ပัฒนาပြုရွေးဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းလ iye ချင်းစုလည်ဤထောင်ထဲမှာထောင်နောင်ဖက်ချင်းကိုခိုင်းရသောသူတို့သည်နားထောင်ကြဤသူခနာချင်းတွင်မြည်ကြီးပြင်းစွာလှုပ်တော့ကြောင့်ထောင်ချင်းရင်းလှုပ်ရှားဤ แต่การชดมียาดูดีเช่เชิงป่วยด้หรือบางดูดีน้ำเพื่อเชิมาลดใจข้อรักธรมนะคะกิจการบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้าค่ะเอองั้นแม่กาวเนียาดูชิมว่าชิญตะกุบผีปาได้หรหัวข้อก็คือพลังแห่งการสรรเสริญพระเจ้าที่เมื่อเชิญตะกุบีบาดิพิลามมันจะวแเวแววชิ่งดวย เนาะลุ่มยาวชินดีเกิดชินดียินเตชินดีแขงซามาพิปาดิการสรรเสริญพระเจ้าให้การปลดปล่อยให้ความชื่นชมยินดีที่เมื่อเช้าพี่บอกเนาะมีมกดอยานมกะชาดอนตูด้ากูุูดบ้าแลุ่มยาวชินเียแคเกิชินยามเอสราวกูเนี่ยแบแคามาพิการสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่ให้การปลดปล่อยเฉพาะตัวเองให้ไม่ใช่ให้ความชื่นชมยินดีเฉพาะกับตัวเองแต่ว่าให้การปลดปล่อยกับคนอื่นๆด้วย ทิวน้นกูจบวเนาะวันนีอาชินวันนี้นเอเช่นคัามาัพิบเอ่พลังของการสรรเสริญพระเจ้าจะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีเปาลูเนติลาดูอ่แต่ตาก,กูจีเมสซยเปาโลและศิลาเอ่อทาวแท้มา,ยา,มา,ย,ายาตัวะไรขมาเนาะทาวนแท้ยาได้หลุดเยากะโอโยนี่เมสุราดมาถึงบ่เนาะโยนมามา่มามามาาาเฮาป๋องขนาที่อยู่ในคุกไม่น่าจะมีความสุขนะคะแตแมตุดูดีวแนน่นีเดย์เซนยี่เด เออตัวอย่างปุมแมูลยชินี่เลยแน่นอนว่าเขาจะต้องมีความทุกข์ใจแล้วก็มีความกังวลแต่เมกโปลูเนติลามาติยาดีกโลว่าแทนท้าพ่ยอมะพิาถ้าเห็นกอดกแบบชิมว่าอะไรแต่ถามมาแต่ว่าเขาไม่สนใจในเรื่องความทุกข์หรือว่าความกังวลแต่ว่าเขาสันละเลื่อที่จะสันละเสืพระเจ้าวเนเชียร์อาพีเวมเยาเชนิแคนซายาเดอสราตูยาเดชความโศกเศร้าก็กลายเป็นความชื่นชมยินดีอาจจะเออแต่ถามมาเ้นีนี่ล่ะ ชิมว่อะไรป้าว่าเียาวชิมงแคนซ้ามาเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเรามีความสุขเศร้าหรือเปล่าเลือกที่จะสารเสพพระเจ้าความชื่นชมยินดีก็จะมานักครูอาจารยชิมว่าอะอาผิดล่มยาวชิมบอกเนาะอ่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือการสารเสืพระเจ้านั้นทําให้อ่าได้รับการปลุกปล่อยปอลุนเนี่ยตีละชิมว่าอะไรเดือขามาบอกเนาะในทางแทมมาชิมวลาอะไรเดือขำมาทาวตะการ์ที่อยอ้ยิงเงินใเลบอีกหรอ,อ Uh huh. ในขณะที่เปาโลกับศีลาสารเสืพระเจ้าประตูของคุกเปิดออกทอรกาเรียเปื่ตัวเรียสว,วยตุยานีเพราะว่ามีแผ่นดินไหวจิมเบอจนท์กู่าพี่บกนะ่กเนาะตะาวัตยานออกมามาคะแนนวัวเนาะคือธรรมชาติเนี่ยทนการสารเสืพระเจ้าไม่ได้ตะาวาลูนิพี่เดสุดเราตุยานีการสารเสืพระเจ้าให้ผลคือชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติ แต่ตามาบอเนาะชีนาวเนี่ยใหญ่ยิ่งใหญ่สิเด้ในชีวิตของเรามีการผูกมัดมากมายป้าด้วยชเนาวในส่วนมิวชิเมะบอเนาะปิตาสุเยรีเลยชิเมะอาจจะเป็นเรื่องของอครอบครัวแล้วโชว์มิวเท่บอเนาะมุยเซวาดิชีนาวทารายบางคนก็ถูกมัดโดยสิ่งเสพติดเนี่ยมาปีอยาเสียชีวิตซม่าจาอย่างไงยกยาจันเน้ ในประเทศพมา่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าชิดสมกตัวลุงเอริโกเดเกเบสเฮเซวนี่เดลลุงเอริโอลมยอบเอ่อลุมยอบเชีงบอกเนี่ยเจอเฮเซวนี่เดอญาเนลลุมยอบเชียงกตัวเอ่อจิชูจิจูเดอตุเพเดท่านเป็นคนที่ช่วยให้เยาวชนหลุดพ้นจากสิ่งเสพติดตู้จิมาบอกเนาะลุงเออิมยอบมียาเฮเซวนี่เดอยาเนลลุมยอบเชียงกูลัวเพียร์มุดออกมาปาวินสักกันนี่เดลลุงเอริมยอบมียาตุยอะเดมีเยาวชนมากมาย ที่ติดสิ่งเสพติดแล้วก็ไปถึงเขาแล้วก็เขาทําให้หลุดพน้นแล้วก็แทนที่จะติดสิ่งเสพติดมาติดกันสันและเสพระเจ้าแทนตุกูเมจิเลยแต่ข่ามาบอกนเาสายาดิลุงแอนดูบลูพลี่บลูบลูบอกนระลุลล่มยาออนเบอร์สยบลูลุกปเลยม่ย้มคนสัมภาษณ์<ห>อาจารย์ท่านนี้ว่าอาจารย์ทำยังไงทำได้ยังไงทุกว่าบาปยโสชื่อเมื่นเช่นคูบิเตเขาบอกว่า ริดเด็ดของการสรรเสริญพระเจ้าเท่านั้นตู้จียาบตาอลไลูดิกูบ่เนาะอะไรมีสเตดี้เย่แม่โอ้โหไม่รู้กัยินท่าได้ใช่ไหมคนที่มาหามาถึงเขานะคะเยาวชนที่มาถึงเขาคือติดสิ่งเสพติดอย่างแรงเลยไอ้รีดุงเงยดิกูตัวชิมวันต์ัวชิมมาสุขแค่หนับเจ็ดเองแต่ท่านก็ให้เยาวชนเหล่านั้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าที่ว่าเรื่อยชุลสุไลเด็กขามาดูเอะเอ็นเล่นด่านมาดเก็บเล่นนิลวมือชนีแหวนมือชนีแข่นสายยาเราดูอย่างน พวกเขาก็รู้สึกว่าได้รับการปลุกปล่อยภายในอาจจะทิมวานเชียร์ดูวะแต่ตามมาบอกว่ากูอยากชินเอาเนื่อได้ยาดีบาดวยชินเอาเนื้อเลยชินเอาเนื้อยาอารมณ์เี่ยุ่มยาวชิงกูแคนซ่ามาพี่ปารีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการสารเสือพระเจ้าทำให้เราปลุกปล่อยได้ทิมวานเชียร์ดูวะพี่เกดิชินยาเราจุดตรงนี้ตัเที่อันนี้เนี่ยนัสโฮนิเนปโยเจเนและอีประเด็นหนึ่งคือการสารเสือพระเจ้ามีฤทธิ์ที่ทำให้ได้รับความรอด แตมเชค่งตงมาอพิจะเนดูจนตัวีเกิชินนยาวยาวอันโตงาอตวบามีนีหูเม่สงจีลนเตนเตนตูเอ็นดาโเลเกิชนยาวจาเลมีในกิจการบทที่16ข้อที่33เราจะเห็นได้ว่า,าคนที่ต้อนรับ คนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูจะได้รับการปลดปล่อยนะ,ะจะได้รับความรอดค่ะ,อะขอโทษดิที่มทำเปาเปาลุเน่ยติดดาบพระเจ้าทองแดกอย่างไรยาวอะไรสุดยายยากแด้ขามาบ่เนาะตุ๊ดโอกาสลงว่าเส้นยินเนี่เส้นยินนื้เส้นยินเนื้เบนเน่จะแกไปบชีมวันเนี่ยขามาทำมูรียตุ๊ดอย่าชีมวันแต่เนาะทำมือเรยจ้าเร่ในเมื่อเปาโ,โลกับซีลาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ตอนที่อยู่ในคุกคนที่คุมคุกนะฮะเขาได้ยินเขาก็เลยในที่สุดมีโอกาสที่ได้ถามว่าทำยังไงถึงผมจะได้รับความรอดโปลูนเนติลาโดเยติมวนเชตโกหรือตุลหมินตุยอะไรเ่ยเขาได้เห็นฤทธิ์ของการสารเสิญพระเจ้าผ่านเปาโลและศิลา ตัวมนีนยืนเนี่ยอยาตัวยันต่งเล่เดเขาก็แบบกลัวแบบตัวสั่นเลยแต่มาตัวพอลูเนี่ยติลามมีมมอะไรเด็กขามเนาะตัวตัวเดเลกขาไม่ไรไม่ไรแต่บอกเนาะอะไรอยตัวชู้ช้ามูเด็ด้วยเดอทนาดปนานเลยเด็กตัวยันทำท,าท,าทานาดีถ้วพี่มาเลยตัวยันโซ้ยังเนอเขาเห็นกนา,ารอัศจรรย์ที่ประตูคุกเปิดออกเขาก็กลัวตัวสั่นแล้วแล้วก็เขาก็มีความกลัวว่า อ่านักโทษจะหนีไปเขาก็กังวลอีกจากที่มาเช่นตะโกยเนี่ยที่ม,มาจะตะโกกูถุตุเยกยาเลยบอกเนาะคือความหวาดกลัวเหล่านี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาได้เห็นฤทธิ์เดชของการสรรเสริญพระเจ้าความมัวมันนีนหนไปเนี่ยดีเขาก็เลยอยู่ไม่ได้แกติเช่ยาพูดระหว่างเลยสุดทุ้มิกุลิลววลเท็มล,ลาแกดิก็เลยตั้งคำถามเลยว่าเพื่อ ที่ผมจะได้รับความรอดผมจะต้องทำยังไงเพราะลูเนติลากับบรูพิแยนพีเลสโซโลชีนเปาโลกับศิลาก็ตอบเขาว่าที่เชื่อคริสต์โยงจีหรอจงเชื่อในพระเยซูเถิดยงจีเรโซงีถ้ถาเชื่อในพระเยซูน,นออะอารงเลยท่านและครอบครัวของท่านเเเกชินนโยยลจะได้รับความรอดยาริยาเกเตชิิน็บลิงเลยนี่คือริดเดทของ,งการ สรรเสริญพระเจ้าเพราโลูนเนติลาดาไมาชิงว่างแค่นี้ถ้าหากว่าเปาโลและศิลาไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าพามูริเลก็จะเชียา์มามาหูคนที่คุมคุกคนนี้ก็จะไม่ได้รับความรอดนะคะดูดูกูเอ่อทาวมเดกามาเลนลุ่มยากทาวมาแทเมลยนลุ่มยากเพียามามาห์มูแล้วก็เปาโลกับศิลาเองก็จะไม่ได้หลุดจากคุกค่ะ ตัวกูชินเอในแ่ยาดิตัวูยังสิกตัวได้นเนสกแลตุ่มอย่างมั่มเสิ่งที่ผูกม,มัดเขาทั้งหลายเนี่ยก็จะยังคงอยู่อาจามอตัตตามาแวนเนล่เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเรา,นเนามัมหร,รือเปล่าเรามีความส,าสับสนหรือเปล่ากูชีนเอท้าได้จูหรือชีน่ล่ามีเชื่อที่ผูกม,มัดเราหรือเปล่าลราน่าได้ยินพี่้ยจงพยาริตขิงกูส่งที่พี่ยลั พาตล่ตลงุตลงต้องมุียวตจารณาพิาที่เห็นกชิ้นเวนโกก้ควรได้ขามาแตะเกเวดีหย่าดิา้งล้มยังลุ้มยอกเมซอดาโกูเอ็เน่งเอ็เข้าม,มาเปิดมารียาวสุดดังกูพ,กกพกิการที่เห็นการอุจจารกบ้าซออลจงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุจิตสุดใจเราก็จะได้รับการปลดปล่อยหลุดพ้นจากความผุดมัดจอมปลอมทั้งหมดนะคะขอให้พระเจ้าอวยพระคะ่ะ